สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาเก็บรูบาบนะจ๊ะ เป็นผักเปรี้ยวของอังกฤษนะจ๊ะ แทนมะขามได้ ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ส้มก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละจ้ะ ต้นงามมากใหญ่มากใบของเขานี่ทำเป็นร่มได้เลยจ้ะ ส้มไม่ได้ปลูกนะจ๊ะ เป็นผักของเพื่อนไม่ใช่จ้ะ เจ้าของบ้านคนเก่าเขาทิ้งเอาไว้จ้ะ เขาไม่ได้เอาไปด้วย ก็เลยปล่อยให้เขาเกิดมาโอ้ยโตจริงๆเลยจ้ะ มาเลยจ้ะเพื่อนๆมาเก็บด้วยกันส้มตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่เห็นผักรูบาบงามขนาดนี้จ้ะก็เลยตื่นเต้น แล้วก็มือก็สั่นไปด้วยจ้ะ <laughs> เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละจ้ะเพื่อนๆมาเลยจ้ะมาชมกันเลยจ้า นี่ก็เป็นใบของเขานะจ๊ะเพื่อนๆดูสิใบใหญ่มาก อันนี้แมวเล่นกันนะจ๊ะก็ทำให้เขาล้มนะจ๊ะเพื่อนๆก็กลับเมืองไทย1 เดือน กลับมาก็เป็นแบบนี้เลยจ้ะส้มก็จะเลยตัดออกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมจ้ะนี่นี่นี่แมวทำเล่นกันนะจ๊ะเล่นกันก็เลยล้มอุ๊ยโอ้ยนี่จ้ะดูสิจ๊ะเป็นร่มได้เลยจ้ะเพื่อนๆ ใหญ่จริงๆเลยจ้ะดูสิ โอ้ my god เดี๋ยวแล้วอันนี้ก็ใบนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะแต่ก็ออกได้จ้ะจ้ะแมวมันเล่นกันนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ต้องเอาไอ้นี่ออกจ้ะที่ เดี๋ยวเขาจะเน่าตัดยากผักชนิดนี้ใช้แทนมะขามเปียกได้นะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็กลับมาถึงอังกฤษก็ท้องอืดนะจ๊ะก็จะหากินมะขามเปียกไม่เจอจ้ะเพื่อนๆก็เลยมาเอาอันนี้แก้ขัดจ้ะนี่นะจ๊ะก็เอาออกมา ก็ใบนี้ก็ต้องเอาออกจ้ะมาแล้วจ้ะนี่ใบหนึ่งใบหนึ่งก็โอเคอยู่ไม่ถึงกับใหญ่ ก็มีรูจะมีรูอยู่นี่นะจ๊ะก็เอาไว้นี่ก่อนแล้วก็มีอีกใบหนึ่งจ้ะก็ต้องเก็บออกตามมาเลยจ้ะ อันนี้ อู้อันนี้นี่ใหญ่สุดเลยจ้ะเพื่อน สมบูรณ์ อ๋อได้แล้วจ้ะ ดูสิจ้ะเพื่อนๆ <laughs> อะไรมันจะใหญ่ขนาดไหน ดูสิใหญ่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  ใหญ่มากรูบาบใหญ่จริงๆ ดูสิจ้ะเพื่อนๆ เป็น เวลาฝนตกแล้ว สุดยอดเลยจ้ะ ก็สองอันนี้ก็ <laughs> ถ้าท้องไม่วิ่งก็ให้มันรู้ไปจ้ะเพื่อนๆ ก็เอาแค่นี้ก่อน อันนี้ก็ จะกินจ้ะ อันนี้ใช้ไม่รู้ใช้ได้ไหม เดี๋ยวก็ปาดดูจ้ะ ก็โอเคอยู่จ้ะ โอเคอยู่ ส่วนนี้ก็ ใบไม่กินนะจ๊ะเพื่อนๆใบไม่กินจ้ะ ตัดเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันใหญ่เกินไป <laughs> ใช้แทนร่มจ้ะ <laughs> ดีจริงๆ ดีจริงๆจะตัดออกเลยจ้ะ ก็ตัด ให้เพื่อนๆชมเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ ดูสิจ้ะเพื่อนๆ อุ้ยหนัก หนักมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ ตัดเลยจ้ะ สุดยอด นี่จ้ะ กิน สามีไม่กินด้วยนะจ๊ะ กินคนเดียวจ้ะ เขาบอกว่ามันเปรี้ยว นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็จะเอามา ทำขนมแล้วก็จะมา ต้มน้ำดื่มจ้ะ เพื่อเป็นการ แก้ท้องผูกจ้า นำไปหั่นแล้วก็ต้มแล้วจ้ะ ล้างก่อนนะจ๊ะ ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลไป3ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือไปหยิบมือหนึ่งจ้ะ ก็จะดื่มเลยจ้ะเพื่อนๆ อันที่เหลือนี้ก็จะทำขนมจ้า มาจ้ะเพื่อนๆมาดื่มด้วยกัน จะลองชิมนะจ๊ะว่ารสชาติเป็นยังไง ต้มน้ำรูบาบใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลจ้ะ เป็นยาท้องผูกจ้ะ ไม่เปรี้ยวมาก เพราะมีน้ำตาลแล้วก็เค็มนิดนึงจ้ะ ใช้ได้เลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูว่าจะหายท้องผูกไหม <laughs> ดื่มให้หมดนี้เลยจ้ะ อาจจะไม่ดื่มครั้งเดียวแต่ว่าจะให้หมดในวันนี้แหละจ้ะแก้วนี้จะให้หมดในวันนี้จ้ะ ดื่มให้หมดเลยทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยจ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบบอลเปรี้ยวของส้มนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้า